หลักการอ่านชื่อนะครับ ขั้นตอนแรกครับใส่ตำแหน่งของหมู่แทนที่ที่อยู่บนโซ่หลัก C ก่อนครับ ถ้ามีหมู่เหมือนกันหรือว่าซ้ำกันเนี่ยให้เขียนตัวเลขนะครับ เว้นไว้ด้วยเครื่องหมายคอมมาครับ อย่างเช่นนะครับ มีหมู่เมทิลอยู่ที่ตำแหน่งที่ 3 แล้วก็ตำแหน่งที่ 4 เนี่ยเราจะเชื่อมกันด้วยคอมมานั่นเองครับ จากนั้นขีดละแล้วก็ใส่ชื่อของหมู่แทนที่ได้เลยครับ ถ้าหมู่แทนที่ซ้ำกันนะครับ เราจะใส่คำนำหน้าจำนวนลงไปครับ เช่น ถ้ามีหมู่แทนที่ที่เหมือนกันเนี่ย2ตัว เราจะใช้คำว่าไดครับ หรือว่ามีเหมือนกัน 3 ตัวเราจะใช้คำว่าไตรครับ อย่างเช่นคำว่าขออภัยครับ อย่างเช่น ถ้ามีเมทิล2ตัวเราก็ใช้คำว่าไดเมทิลครับ ถ้ามีเมทิลเหมือนกัน 3 ตัวเราก็ใช้คำว่าไตรเมทิลครับ ต่อไปนะครับ ถ้ามีหมู่แทนที่มากกว่า 1 ชนิดนะครับ เราจะเขียนเรียงตามพยัญชนะภาษาอังกฤษครับ อย่างเช่นใน 1 โครงสร้างเนี่ยมันมีทั้งเมทิลแล้วก็มีทั้งเอทิลเลยเนี่ย เราจะอ่านเอทิลก่อนแล้วเราค่อยจะอ่านเมทิลครับ เพราะว่าตัวอักษร E จะมาก่อนตัวอักษร M นะครับ จากนั้นขีดละครับ แล้วก็ระบุคำแทนจำนวนคาร์บอนของโซ่หลักครับ จากนั้นตามด้วยนะครับ ถ้าเป็นสารประกอบแอลเคนเราจะต่อด้วยคำว่า ane ลงท้ายครับ แต่ถ้าเป็นสารประกอบแอลคีนหรือว่าแอลไคน์เนี่ย เราจะใส่ตำแหน่งของพันธะคู่หรือว่าพันธะ3นั้นๆก่อนครับ จากนั้นขีดด้วยขีดละนะครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่าถ้าเป็นพันธะคู่ หรือว่าสารประกอบแอลคีนเนี่ย เราจะต่อด้วยคำว่า ene ครับ หรือว่าถ้าเป็นสารประกอบแอลไคน์หรือว่าพันธะ3เนี่ย เราจะต่อด้วยคำว่า yne นั่นเองครับ ถ้ามีหมู่ฟังก์ชันอื่นๆอีกเนี่ย เราจะตัด e ออกครับ เหมือนคำว่า ane นะครับ จะลดเหลือ an เฉยๆนะครับ หรือว่าคำว่า ene ที่สะกดด้วย ene นะครับ ก็จะเหลือ en เฉยๆครับ ตามด้วยการใส่หมู่ฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ขีดละตามด้วยคำลงท้ายของหมู่ฟังก์ชันนั้นๆครับ ถ้าเป็นหมู่ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ จะมีคำลงท้ายที่แตกต่างกันไปครับ เช่นแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยครับ จะลงท้ายด้วยคำว่า ol เป็นต้นครับ ถ้ามีพันธะคู่หรือว่าพันธะ3ในโครงสร้างเดียวกัน เราจะอ่านพันธะคู่ก่อนพันธะ3นะครับ เพราะว่าพันธะคู่เนี่ยจะมี priority สูงกว่าพันธะ3นั่นเองครับ ถ้ามีพันธะคู่หรือว่าพันธะ3 2ที่นะครับในโครงสร้างเดียวกันนะครับ เราจะอ่านโดยใส่ตำแหน่งทั้ง2ต่อด้วยคำว่าไดครับ และตามด้วยสารประกอบนั้นๆนะครับ ถ้าโซ่หลักเป็นวงนะครับ เราจะใส่ขออภัยครับ เราจะใส่คำว่าไซโคนะครับที่ด้านหน้าครับ เช่น วงสี่เหลี่ยมนะครับ เราจะเรียกว่าไซโคบิวนะครับ ถ้าหมู่ฟังก์ชันนะครับมีชนิดเดียว หรือว่ามีหมู่แทนที่ชนิดเดียวนะครับ ในโครงสร้างที่อยู่ที่ตำแหน่งที่1นะครับ อาจจะไม่ต้องใส่เลข1ก็ได้นะครับ อย่างเช่นเมทิลไซโคบิวเทนนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะไม่มีการระบุตำแหน่งที่1ลงไปนั่นเองครับ
เราจะมาอ่านชื่อของตัวนี้กัน อันดับแรกคือเราจะดูก่อนว่าเรามี C ทั้งหมดกี่ตัว ก็คือ 1 2 3 4 5 6 ก็คือเรามี C ทั้งหมด 6 ตัว แล้วก็เป็นพันธะคู่ เพราะว่าตรงนี้ดูจากตรงนี้ว่ามันเป็นพันธะคู่นะ อันดับแรกเราก็จะหาก่อนว่า prefix หรือแบบกิ่งเราอยู่ที่ C ตัวไหนก็คือ 1 2 3 4 5 อยู่ที่ C ตัวที่ 5 นะ แล้วก็มี 2 ตัวก็จะกลายเป็น 5, 5 นะ แล้วก็ขีดจะเป็นได เพราะว่า พ่อมี 2 ตัวจะเป็นได เมทิล นะคะ แล้วก็เป็น C 6 ตัวก็จะเป็นเฮกนะ แล้วก็ พันธะคู่อยู่ตำแหน่งที่ 2 ก็จะเป็น 2 ตรงนี้ แล้วก็เป็น ene เพราะว่าเป็น แอลคีนนะคะ เสร็จแล้ว
ข้อนี้นะคะ เริ่มแรกเราจะ นับจำนวน C ของเส้นที่ยาวที่สุดค่ะ ซึ่งก็คือเส้นนี้ โดยเราจะเริ่มนับจากทางฝั่งนี้ค่ะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กิ่งมากที่สุด เราก็จะนับเป็น 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ค่ะ มี C ทั้งหมด 5 ตัว จากนั้นเราจะมาดูที่กิ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งที่ 1 อันนี้คือกิ่งที่ 2 ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นกิ่งเดี่ยวๆแบบนี้ เราจะเรียกว่าเมทิลค่ะ ดูกิ่งเสร็จแล้วเราจะดูที่ OH ตรงนี้ค่ะ เหลือตรงนี้ ซึ่ง OH มันคือแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วแอลกอฮอล์เนี่ยจะมีชื่อเรียกค่ะ ก็คือ ออลแบบนี้
เราจะมาเริ่มเขียนกัน โดยที่เราจะดูกิ่ง กิ่งแรกเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่ 3 กิ่งที่ 2 ก็อยู่ตำแหน่งที่ 3 เหมือนกัน แล้วเรามีทั้งหมด 2 กิ่ง 2 กิ่งเนี่ยก็คือได แล้วก็ต่อด้วย เมทิล แล้วมันเป็นแบบเส้นเดี่ยว เป็นพันธะเดี่ยว มันจะต่อด้วย ane แล้วเราก็จะใส่ลงไปเป็น ทั้งหมด เรามี C ทั้งหมด 5 ตัว ก็คือจะเป็นเพน C 5 ก็คือเพน แล้วเราจะต่อด้วย A N E แต่เราอ่ะ จะตัด E ทิ้ง เพราะว่าตัวที่เราลงท้ายอ่ะ มันมีแอลกอฮอล์ เราต้องลงท้ายด้วย ol เราเลยต้องตัด E ทิ้ง มันก็เลยจะกลายเป็น ตำแหน่งที่เราจะดูตำแหน่งของแอลกอฮอล์ นี่คือตำแหน่งที่ 2 เราเลยจะเติมเป็นตำแหน่งที่ 2 ของแอลกอฮอล์ก็คือ ol แล้วชื่อทั้งหมดก็เลยจะอ่านได้แบบนี้เลย